งาน Motor Expo ปี 2024 ได้กลายเป็นเวทีประชันที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้ โดยเฉพาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ที่ค่ายรถจากจีนต่างลงสนามด้วยเกมราคาที่ดูเดือด จนสร้างกระแสฮือฮาไปทั่ว เช่น BYD Sealion 7 ที่เปิดตัวด้วยราคาต่ำกว่า 1.3 ล้าน แต่ให้สมรรถนะถึง 500 แรงม้า หรือ Byd Seal ที่ปรับลดราคาลงเหลือ 1.2 ล้านบาทในรุ่น Performance เมื่อผู้ผลิตรายใหญ่อื่นๆ เริ่มจับทางและปรับราคาตาม เกมการแข่งขันในครั้งนี้ก็ยิ่งทวีความเข้มข้น แต่คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมราคารถยนต์ไฟฟ้าถึงถูกลงทุกปี และเบื้องหลังความถูกนี้ซ่อนความจริงอะไรไว้ การแข่งขันหรือเกมแห่งการอยู่รอดสำหรับผู้ผลิตรถยนต์อย่าง Byd การลดราคาไม่ใช่แค่กลยุทธ์การแข่งขันเท่านั้น แต่มันคือเกมแห่งการอยู่รอดในอุตสาหกรรมยานยนต์โลก เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวจากสื่อจีนนะครับ ที่ลือว่า Byd ได้ขอให้ซัพพลายเออร์ลดราคาชิ้นส่วนลงอีก 10% ภายในปี 2025 โดยบริษัทได้ชี้แจงว่านี่เป็นธรรมเนียมของการเจรจาในทุกปี อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นำมาซึ่งความสงสัย การลดราคาชิ้นส่วนอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องปกติ หรือคือการเริ่มต้นของสงครามราคาในรูปแบบใหม่ แรงกดดันที่ซัพพลายเออร์ต้องแบกรับ ผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ใช้กลยุทธ์ต่อรองราคาชิ้นส่วนให้ลดลงทุกปี โดยคาดว่าซัพพลายเออร์จะลดต้นทุนด้วยวิธีต่างๆ เช่น การเปลี่ยนวัสดุ หรือปรับปรุงกระบวนการผลิต แต่ในความเป็นจริงซัพพลายเออร์หลายรายอยู่ในจุดที่ไม่สามารถลดต้นทุนได้อีกต่อไป ปีที่แล้วเราลดต้นทุนตามคำขอ แต่ในปีนี้พวกเขาขอเพิ่มอีก 15% เราแทบไม่มีทางเลือก นอกจากต้องทำตาม คำกล่าวจากซัพพลายเออร์รายหนึ่ง สะท้อนถึงความกดดันที่พวกเขาต้องเผชิญ ผลกระทบต่อระบบอุตสาหกรรม ไม่เพียงแต่ Byd เท่านั้นที่ใช้กลยุทธ์ดังกล่าว ผู้ผลิตรายใหญ่อื่นๆ เช่น SAIC Maxus ก็เลือกวิธีการเดียวกัน เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก แต่หากซัพพลายเออร์ไม่สามารถตอบสนองได้ ผลลัพธ์อาจร้ายแรง เช่น การถูกลดอัตราส่วนของอุปทาน การสูญเสียสิทธิ์ในโครงการใหม่ หรือแย่ที่สุดคือออกจากอุตสาหกรรม ในฐานะผู้บริโภคแม้เราจะได้รับประโยชน์จากราคาที่ถูกลง แต่ผลกระทบที่ตามมาอาจจะเป็นห่วงโซ่อุตสาหกรรมที่เปราะบาง ซัพพลายเออร์ที่อ่อนแอลง หรือแม้กระทั่งการพังทลายของรากฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ เดิมพันแห่งอนาคต อุตสาหกรรมยานยนต์เติบโตจากความแข็งแกร่งของซัพพลายเออร์ แต่หากรากฐานถูกบีบจนแตกสลาย อนาคตของยานยนต์จะเป็นอย่างไร สงครามราคารถยนต์ไฟฟ้าในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่คือเกมเดิมพันด้วยอนาคตของทั้งระบบ คุณล่ะคิดว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขับขี่ปลอดภัย มีวินัยจราจรกันนะครับ สวัสดีครับ